เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นตัวเป็นตนที่จับต้องได้จริงๆ เป็นหนึ่งเดียวมั่นคง แล้วก็เป็นของเรา ในการเจาะลึกครั้งนี้นะครับ เราจะมาลองแยกส่วนประสบการณ์ทางกายภาพนี้กันดู ผ่านแนวคิดที่ลึกซึ้งมากๆ จากพระอภิธรรม ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความเป็นจริงไปเลยก็ได้ครับ
ใช่ครับคำถามสำคัญเลยก็คือว่าทำไมร่างกายของเราถึงให้ความรู้สึกที่มันเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่มั่นคง เป็นก้อนเป็นแท่งไม่เปลี่ยนแปลงไอ้ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ที่ในทางพุทธปรัชญา ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ทั้งหมดเลย ซึ่งเขาก็มีคำตอบที่น่าทึ่งมากๆให้กับเราครับ
ในทางธรรมเนี่ยเขาเรียกการรับรู้แบบนี้ว่าฆานสัญญาครับ มันคือความจำหมายว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นก้อนเป็นแท่ง หรือพูดง่ายๆก็คือความเชื่อที่ฝังหัวเรา ว่าร่างกายและโลกใบนี้ ประกอบขึ้นจากสิ่งที่มั่นคง เป็นชิ้นเป็นอัน ซึ่งความเข้าใจผิดนี่แหละครับ ที่เป็นรากฐานของความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงเลย
โอเค ทีนี้เรามาเจาะลึกกันเลยนะครับ จุดที่น่าสนใจมากๆ ก็คือเป้าหมายของการศึกษานี้ครับ การศึกษาเรื่องรูปหรือสสารในพระอภิธรรมเนี่ย เขาไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อจะไปสร้างทฤษฎีฟิสิกส์แข่งกับใครนะครับ แต่มีเป้าหมายเพื่อความหลุดพ้นโดยตรงเลย คือใช้เป็นเครื่องมือสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์นั่นเอง
และเครื่องมือที่ว่าเนี่ยแหละครับก็คือสิ่งที่เรียกว่าอวินิโภครูป แปลตรงๆตัวเลยก็คือ รูปที่แยกออกจากกันไม่ได้ นี่คือหน่วยพื้นฐานที่สุดของประสบการณ์ทางกายภาพของเราเลยนะครับ มันประกอบด้วยคุณสมบัติ 8 อย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกันดำรงอยู่ด้วยกัน และจะไม่มีทางแยกออกจากกันได้เลยแม้แต่ขณะจิตเดียว
เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ มันก็เหมือนกับพิกเซลของโลกแห่งความเป็นจริงเลยครับ เหมือนกับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือมือถือที่เรามองอยู่เนี่ย มันก็ประกอบขึ้นจากพิกเซลเล็ก ๆ ที่แสดงสีต่างๆ ใช่ไหมครับ ประสบการณ์ทางกายภาพของเราก็เหมือนกันเลย ประกอบขึ้นจากหน่วยพื้นฐาน 8 อย่างนี้ที่ปรากฏขึ้นพร้อมกันในสสารทุกๆ อนุภาค
เอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะมาลองผ่าตัดความเป็นจริงกันดูซะหน่อย มาดูกันเลยว่าพิกเซลทั้ง 8 อย่างที่ประกอบสร้างร่างกายและโลกของเราขึ้นมาเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในบ้าง เริ่มจาก 4 องค์ประกอบหลักกันก่อนเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ปฐวีธาตุหรือธาตุดิน แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ดินแบบที่เราเอามาปลูกต้นไม้นะครับ แต่มันคือสภาวะของความแข็ง ความอ่อน หรือความต้านทานนะครับ หน้าที่ของมันก็คือเป็นเหมือนฐานรองรับให้รูปอื่นๆตั้งอยู่ได้ 2. อาโปธาตุหรือธาตุน้ำ อันนี้ก็คือสภาวะของการไหลหรือการเกาะกลุ่มครับ มีหน้าที่สำคัญมากๆ คือยึดเหนี่ยวอนุภาคต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน ถ้าไม่มีเจ้าธาตุน้ำนี่นะ ทุกอย่างก็คงจะแตกสลายกลายเป็นผุยผงไปหมดเลยครับ
3 ครับเตโชธาตุหรือธาตุไฟนี่ก็คือสภาวะของอุณหภูมินั่นเอง ทั้งความร้อนและความเย็นเลยนะ มีหน้าที่ให้รูปธรรมมันเปลี่ยนแปลงสภาวะ หรือว่าสุกงอม มันเหมือนเป็นพลังงานที่คอยขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ และ 4 ในกลุ่มนี้นะครับ วายโยธาตุหรือธาตุลม ก็คือสภาวะของความไหว ความตึง หรือแรงดัน มีหน้าที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหว แล้วก็คอยค้ำจุนรูปธรรมอื่น ๆ เอาไว้ครับ ทีนี้นอกจากธาตุหลัก 4 อย่างเมื่อกี้แล้วเนี่ย มันก็ยังมีอีก 4 คุณสมบัติที่ต้องอาศัยเจ้า 4 ตัวแรกในการเกิดขึ้น ได้แก่วัณณะหรือสี คันธะหรือกลิ่น รสะหรือรส และสุดท้ายโอชา หรือสารอาหารที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตนั่นเองครับ ทั้ง 8 อย่างนี้แหละครับ ที่รวมกันเป็นหนึ่งหน่วยที่แยกกันไม่ได้เลย คำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ แล้วไอ้เจ้ากลุ่มสสารพวกนี้มันมาจากไหนกันล่ะ ในพระอภิธรรมก็อธิบายไว้นะครับว่ามันมาจากโรงงานใหญ่ ๆ 4 แห่ง ที่คอยผลิตความเป็นจริงทางกายภาพของเราขึ้นมา มาดูกันทีละโรงงานเลยนะครับ โรงงานแรกก็คือกรรมหรือการกระทำในอดีตของเรา อันนี้จะสร้างฮาร์ดแวร์พื้นฐานของร่างกาย อย่างเช่นประสาทตาที่ทำให้เรามองเห็นได้ ต่อมาโรงงานที่ 2 ก็คือจิตในปัจจุบันขณะนี่แหละครับ ที่สร้างการเคลื่อนไหวการพูด หรือการแสดงออกทางสีหน้า โรงงานที่ 3 คืออุตุ หรืออุณหภูมิที่สร้างสสารภายนอกที่ไม่มีชีวิต อย่างเช่น เสียงลมพัด แล้วก็ยังเป็นสาเหตุของการเน่าเปื่อยของร่างกายหลังความตายด้วยครับ และสุดท้ายโรงงานที่ 4 อาหารที่เราทานเข้าไป ก็จะสร้างการเจริญเติบโต แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนั่นเอง เอาละฟังมาถึงตรงนี้ทฤษฎีอาจจะดูซับซ้อนนิดหน่อยใช่ไหมครับ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วเราจะเอาเรื่องทั้งหมดนี้มาใช้แฮกการรับรู้ของเราในชีวิตจริงได้ยังไง หัวใจของมันเลยนะ คือการเปลี่ยนมุมมองของเราจากระดับที่เรียกว่าบัญญัติไปสู่ระดับปรมัตถ์ครับ บัญญัติก็คือโลกของชื่อเรียกของคอนเซปต์อย่างเช่น เวลาเราคิดว่ามือของฉันกำลังเคลื่อนไหว อันนี้คือบัญญัติ แต่ปรมัตถ์คือความจริงแท้ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นจริง ๆ เช่น มีความตึง มีการเคลื่อนไหว มีความอ่อน มีความอุ่น เกิดขึ้นอยู่ตรงนั้น
วิธีปฏิบัติเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุมนสิการครับ ลองนึกภาพตามไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ อย่างเวลาเราหายใจเข้าเนี่ยแทนที่จะคิดว่าเป็นลมหายใจ ให้เราลองแค่รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของมัน นั่นแหละครับวายโยธาตุ หรือลองรู้สึกถึงความอุ่นที่ปลายจมูกดู นั่นก็คือเตโชธาตุพอเรามองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเริ่มเห็นว่ามันไม่มีก้อนของลมหายใจอยู่จริง ๆ เลย มีแค่สภาวะที่เกิดขึ้น แล้วก็หายไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นี่แหละครับคือการเห็นความจริงที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งของความคิดเลย
และเมื่อเราฝึกมองจนสามารถเห็นความเป็นจริงในระดับนี้ได้บ่อยขึ้น ผลลัพธ์ที่ต่อมามันยิ่งใหญ่มากครับ มันคือความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และเป็นหนทางไปสู่อิสรภาพเลย การเห็นแบบนี้แหละครับที่จะทำให้เราประจักษ์แจ้งในความจริงสากล 3 อย่าง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อไตรลักษณ์ ก็คืออนิจจังความไม่เที่ยงแท้ของสภาวะต่างๆ เหล่านี้ ทุกขังคือความทนอยู่ไม่ได้ของสภาวะที่มันถูกบีบคั้นให้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตน เพราะกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมัน ไม่มีเราอยู่ในนั้นเพื่อควบคุมบังคับบัญชาได้เลย
และเนี่ยแหละครับ คือหัวใจของวิปัสสนากรรมฐานเลย การมองเห็นความจริงอย่างที่มันเป็น ไม่ผ่านการปรุงแต่ง นี่คือหนทางที่นำไปสู่การดับความยึดมั่น และความทุกข์ทั้งปวงครับ
ถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกเนี่ยลองนึกถึงอะตอมในทางวิทยาศาสตร์ กับอวินิโภครูปดูครับ อะตอมเนี่ยเป้าหมายคือเพื่ออธิบายโครงสร้างของโลกภายนอก แต่อวินิโภครูปมีเป้าหมายเพื่ออธิบายโครงสร้างของประสบการณ์ภายใน เพื่อทำลายความยึดมั่นและนำไปสู่ความหลุดพ้น ทั้งสองอย่างจึงไม่ใช่ทฤษฎีที่มาแข่งกันนะครับ แต่เป็นเครื่องมือคนละชนิดที่มีวัตถุประสงค์ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย และสุดท้ายแล้วประสบการณ์ภายในนี่แหละครับ คือสนามรบที่แท้จริงของความสุข และความทุกข์ในชีวิตของเรา
สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าตัวตนที่เรารู้สึกยึดมั่นถือมั่นกันนักหนาเนี่ย มันเป็นแค่การรวมตัวกันชั่วคราวของสภาวะต่างๆ ที่แวบขึ้นมาแล้วก็ดับไป แล้วคำว่าอิสรภาพที่แท้จริงเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่